บทละครเหล่านั้นของหอเหวินเทาเล่นมานานแล้ว ทุกวันล้วนมีผู้ชม หากเจ้าสามารถเขียนได้ต่างออกไป จะต้องโด่งดังแน่นอนเลย
จะเขียนให้แตกต่างยังไงอะ
งั้นข้าขอเสนอเรื่องราวเจ้าจรดผู้กัน
ละครบทที่หนึ่งงานสมรสมีความหวานเล็กน้อย
อ๋องติ้งไปได้ยินว่าไร้ศีลธรรม ฆ่าคนอย่างเลือดเย็น
ฟ้ากำหนดชะตา คนกำหนดความสำเร็จ เจ้าก็คิดซะว่าสามีเป็นเบาะรองในบ้านแล้วกัน
ปล่อยนะ ทำตัวเป็นกอเอี้ยหนังสุนัขเลย
ละครบทที่สองชอบแย่ศัตรูไม่หยุด
เจ้าไม่รู้สึกแล้วว่าจางซื่อจือปฏิบัติต่อเจ้าต่างจากคนอื่น
นี่คือตราประทับของข้า นี่คือกุญแจบัญชีจวน ข้าขอแค่คนจริงใจเท่านั้น
จางหวยอี้
เดี๋ยวก่อนเย้ยเข้าเบ้าตา
แล้วไป
ละครบทที่สามความนิ่งและเคลื่อนไหวผูกกันเป็นบุพเพ
คุณชายรองซูเป็นบุรุษอันดับหนึ่งของเมืองหลวง
ปกติแม่นางอินอีอยู่ในจวนทำอะไร
ปัญหาคืออันดับหนึ่งมีมากเหลือเกิน
ข้าเป็นบุรุษย่อมต้องปกป้องเจ้าอยู่แล้ว
แต่ถ้าหากว่าไม่มีเรื่องราวความรักที่เป็นเอกลักษณ์ก็ยากที่จะดึงดูดให้ผู้คนฟังต่อ
บทละครมีหลายรูปแบบ
ความอ่อนโยน ถนนสู่นรก
กลอุบายของบ้านเมืองล้วนมีครบความวิกฤตรุนแรงขึ้น ใกล้ความจริงมากขึ้น
บทละครของเราจะต้องแพร่ไปทั่วเมืองหลวงจนโด่งดัง
เจ้าว่าเหมาะกับข้าเหรอ
เหมาะแน่นอน
งั้นจัดการ